โรคสะเก็ดเงิน ผลกระทบต่อผู้ป่วยระดับโลก สถิติจากสถาบันโรคผิวหนัง มีคนไข้ 5,000 รายต่อปี คนไข้ใหม่ 1,300 ราย 30% มีอาการโรครุนแรงและทุกข์ทรมานมาก ความทุกข์จากโรคที่ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด และผลกระทบจากความไม่เข้าใจของสังคม สู่ความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยและครอบครัว เมื่อวันที่โรคสะเก็ดเงินคือส่วนหนึ่งในชีวิต
ก็พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กค่ะ หนูจะอยู่กับแม่ หนูมีพี่น้อง3คนค่ะ หนูเป็นคนเล็กสุด ตอนเด็กหนูไม่ได้เรียนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเป็นหนักมาก หนูนอนโรงพยาบาลแทบทุกเดือนค่ะ หนูเรียนถึงแค่ป.2 แล้วหนูก็ไม่ได้เรียนอีกเลย ตอนนั้นคือเป็นทั้งตัวเลยค่ะ คือผมก็ไว้ไม่ได้ โกนหัว หนองเต็มตัวอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้หนูก็เรียนกศน.เอาค่ะ ตั้งแต่ป.6 ยันม.6 เนี่ยค่ะ หนูก็เรียนกศน.มาอย่างเดียวเลยค่ะ มันก็แย่มากค่ะช่วงนั้น เพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนั้นก็จะมีคนที่เขาไม่เข้าใจโรคแบบนี้ค่ะ เขาก็จะรังเกียจงั้นค่ะ เขาก็แบบจะใช้สายตามอง เขาก็ถามว่าเป็นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นโรคติดต่อหรือเปล่า ตอนนั้นมันก็รู้สึกไม่ดีค่ะ เพราะว่าที่มีคนมาพูดแบบนั้นกับเรา ก็เสียใจค่ะ ก็แบบว่าอยากให้เขาเข้าใจแบบโรคแบบนี้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้อยากเป็น หนูก็อยากให้แบบให้เขาเข้าใจค่ะว่าโรคนี้มันก็ไม่ได้น่ารังเกียจ มันก็ไม่ใช่โรคติดต่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เขาปฏิบัติตัวแบบเหมือนเราเป็นคนปกติอย่างเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึกแย่ค่ะ รู้สึกแบบว่ามันก็ไม่อยากอยู่ เคยคิดแต่ตอนนั้นค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้คิดแล้ว เพราะว่าเราใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ หนูรักษาโดยการวิธีทายากินยามาตลอดค่ะ แต่พอกินยาไปเยอะๆมันก็จะมีผลข้างเคียง แล้วก็อาการเริ่มทรงไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ คุณหมอเขาก็เลยเปลี่ยนจากยากินเป็นยาฉีด ซึ่งยาตัวนี้เป็นยาค่อนข้างแพงมาก การเข้าถึงมันยาก แต่ก็ทำให้หนูดีขึ้น ต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ ไม่ต้องไปเครียด ไปกังวล กับสิ่งแวดล้อม เราแค่ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข แล้วก็อยู่กับมันค่ะ คุณแม่มีผล กับจิตใจหนูมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่หนูไม่สบายใจคุณแม่จะอยู่ข้างๆหนู คอยดูแลหนู ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ กำลังใจจากครอบครัวมีความสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ ถ้าคนรอบข้างเข้าใจเรา เพื่อนบ้านเข้าใจเรา มันก็ทำให้หนูรู้สึกดี มีความสุขมากขึ้นค่ะ คุณหมอก็ดูแลหนูดีมากค่ะ ใส่ใจดูแลหนูทุกอย่างจนทำให้หนูดีขึ้นค่ะ ก็อยากขอบคุณคุณหมอที่ดูแลหนูมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ขอบคุณสถาบันโรคผิวหนัง แล้วก็ขอบคุณพี่พยาบาลที่วอร์ดที่ดูแลหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ จนหนูโตมาเขาก็ยังดูแลอยู่ค่ะ หนูเป็นโรคสะเก็ดเงินมาตั้งแต่เด็กนะคะ จนหนูโตแล้วหนูก็ยังอยู่กับมันได้ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราค่ะ หนูขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะ
วันนี้สถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์พร้อมร่วมสร้างระบบการดูแลผู้ป่วยสะเก็ดเงินเพื่อให้พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกับโรคสะเก็ดเงินได้อย่างมีความสุขที่สุด
สถาบันโรคผิวหนังเนี่ยครับเป็นสถาบันที่ภายใต้กำกับของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยบทบาทหน้าที่เนี่ยมันจะมี 3 เรื่องด้วยกันหลักๆ เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการให้บริการเหมือนโรงพยาบาลทั่วไปแต่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางนะครับสำหรับโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเราเปิดบริการเรื่องของคลินิกสะเก็ดเงินครบวงจร เราก็มีการดูแลครบเลยตั้งแต่เรื่องของแพทย์ผิวหนังเฉพาะทาง แพทย์ที่ดูเรื่องทางจิตแพทย์ เพราะว่าผู้ป่วยสะเก็ดเงินเนี่ยจะมีความทุกข์ทรมานด้านจิตใจ แล้วก็มีเรื่องแพทย์สาขาที่ดูแลเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น พวกข้อและกระดูกนะครับรวมกับสาวิชาชีพอื่นๆ อย่างเช่น พยาบาลเภสัชรวมไปถึงเรื่องของนักเทคนิคการแพทย์อะไรต่างๆนะครับเราดูแลแบบครบวงจร ส่วนอันที่2นะครับเรื่องของวิชาการนะครับเรามีงานวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาใหม่ๆ ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อรักษาโรคสะเก็ดเงิน เรื่องของการถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชน เรื่องของการถ่ายทอดความรู้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แต่ที่สำคัญอีกอันคือเรื่องของนโยบายครับ เราจะต้องทำการขับเคลื่อน เราจะต้องสร้างสรรค์ระบบบริการที่เหมาะกับประเทศไทย เพื่อว่าทำให้เกิดการเข้าถึงบริการของโรคสะเก็ดเงินเนี่ยได้ง่ายขึ้น การรักษาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้มีทั้งยาทายากินนะครับยาฉีดนะครับ ถ้าเริ่มต้นเลยส่วนใหญ่มักจะเริ่มต้นด้วยยากลุ่มที่เราเรียกว่ายากดภูมิคุ้มกันนะครับเพราะว่าโรคสะเก็ดเงินเป็นโรคภูมิคุ้มกันที่ทำงานมากผิดปกติเกินไปจนมาทำลายผิวหนังของตัวเอง แต่ยากลุ่มนี้ก็มีปัญหาครับเพราะว่าโรคมันเรื้อรังเขาจะต้องกินกันเป็นปีๆนะครับพอหยุดกินสักพักโรคกลับมาใหม่ก็ต้องกลับมาเริ่มกินใหม่ จริงๆก็จะมีกลุ่มยาใหม่ๆ ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยพัฒนาดีขึ้นเราเรียกว่ากลุ่มยาพวกชีวโมเลกุลหรือ biological drug แต่พวกนี้ครับได้ผลดีผลข้างเคียงน้อย แต่ราคาแพงมากนะครับก็ยังเข้าถึงได้ค่อนข้างยากในสิทธิการรักษาทั่วไป ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้การฉายแสงที่เราเรียก phototherapy หรือว่าเครื่องฉายแสงด้วยเครื่องพระอาทิตย์เทียม ตัวนี้เข้าได้ถึงทุกสิทธิ์นะครับ แต่ว่าเครื่องมือก็ค่อนข้างราคาแพงทำให้มีจำนวนโรงพยาบาลไม่มากนักในประเทศไทยเนี่ย อันนี้เป็นการรักษาทางกาย แต่ส่วนที่ผมบอกก็คือว่าเนื่องจากเป็นโรคเรื้อรังมีผลกระทบทางสังคม คนไม่เข้าใจ มันทำให้เกิดผลกระทบทางใจเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้อาจจะซีเรียสกว่าทางกายด้วยซ้ำเพราะว่าพอคนเราเนี่ยมัน รู้สึกแย่ มันจะไม่เปิดรับการรักษา มันจะหดหู่ มันจะท้อถอยไม่อยากสู้แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูสภาพจิตใจกับเขาไปด้วยนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้สหวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นแพทย์ที่มาดูแลทางกาย แพทย์ที่มาดูแลทางใจ บุคลากรอื่นๆ ทางสายสังคมสงเคราะห์มาช่วยดูแลทางด้านเศรษฐกิจสังคม เพื่อให้เขาได้รับการดูแลอย่างครบวงจรจริงๆ สำหรับผู้ป่วยสะเก็ดเงินนะครับ จริงๆโรคนี้นะครับถึงจะเป็นโรคเรื้อรัง แล้วก็อาจจะดูรุนแรงนะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะทำให้โรคบรรเทาลงได้มากๆเลยนะครับ บางคนเนี่ยแทบจะไม่เหลือร่องรอยเลย แต่ก็ยังต้องใช้การติดตามการรักษาต่อเนื่อง ดังนั้นเรื่องของโรคก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เทคโนโลยีปัจจุบันช่วยท่านได้ และก็สถาบันก็พร้อมที่จะ support ท่านนะครับ
ทุกชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากโรคสะเก็ดเงิน สมควรได้รับการดูแลที่มีคุณภาพอย่างเอื้ออาทร ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน หรืออยู่ในสถานะอะไร ทุกคนควรได้รับโอกาสที่เข้าถึงการดูแลรักษาอย่างเท่าเทียม และมีคุณภาพในทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย มอบชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินอย่างเท่าเทียม